สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปรับตัวขึ้นแรงทีเดียว ปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ ราคาทองคำสามารถทะลุแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ขึ้นมาได้ ทองคำมีปัจจัยบวก ตลาดมีความหวังมากขึ้นว่าเฟดใกล้จะยุติวงจรดอกเบี้ยขาขึ้น บอนด์ยิลด์อเมริกาปรับตัวลดลง หลังจากที่สหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจออกมาอ่อนแอทีเดียว ยอดค้าปลีกเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าที่อาจคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็แย่กว่าเดือนพฤษภาคมด้วยที่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เรียนไปแล้วเมื่อวานนี้ว่ายอดค้าปลีกค่อนข้างจะสำคัญ เพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกาถูกขับเคลื่อนจากการใช้จ่ายเป็นหลักนะคะ ถ้ามีการขายลดน้อยลงนะคะ ผู้บริโภคซื้อลดน้อยลงตรงเนี้ยก็คงกระทบกับเศรษฐกิจใน อนาคตได้ ส่วนการผลิตภาคอุตสาหกรรมเดือนมิถุนายนก็ลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แย่กว่าที่ตลาดประเมินว่าจะออกมาทรงตัวด้วยนะคะ ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมา ศูนย์จุดแปดหก ตันค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามในวันนี้มีอัตราเงินเฟ้อของอังกฤษก็คือ ซี พี ไอ เดือนมิถุนายนตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี อัตราเงินเฟ้อยังสูงอยู่ขณะนี้นะคะ ทำให้ธนาคารกลางอังกฤษเนี่ย มีความจำเป็นอาจจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อไป ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือ เงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับเงินปอนด์นะคะ แนวโน้มน่าจะอ่อนค่าลง ตรงนี้จะเป็นปัจจัยหนุนกับราคาทองคำในระยะยาวได้ รวมทั้งระยะสั้นด้วย สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขภาคอสังหา สองตัว การเริ่มสร้างบ้านเดือนมิถุนายนตลาดประเมินว่าจะลดลงเหลือ หนึ่งจุดสี่แปด ล้านยูนิตค่ะ สอง การอนุญาตก่อสร้างเดือนมิถุนายนตลาดประเมินว่าจะทรงตัวที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านยูนิตค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำ คาดว่าอาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าผ่านขึ้นไปได้ก็อาจจะปรับตัวขึ้นได้ต่อแหละ แนวต้านถัดไป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ แต่ถ้าไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ก็คงมีการปรับฐานในรอบนี้นะคะ แต่ก็ยังมองว่าเป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นได้ต่อ ทองคำเริ่มกลับเป็นขาขึ้นในระยะยาวหลังจากที่ สามารถยืนเหนือ เส้น เอส เอ หนึ่งร้อย วันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ได้นะคะ คือถ้า ยังสามารถยืนอยู่ตรงนี้ได้นะคะ ก็คงเป็นการปรับฐานเพื่อขึ้นได้ต่อ ระยะสั้นให้แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ และก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ ขณะที่แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน สาม ครั้ง ขายออกช่วงเย็น สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ลดลง สองร้อยห้าสิบ บาท ได้รับผลกระทบจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างมากทีเดียว ทองแท่งให้แนวรับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สามหมื่นสองพัน ถ้วน แล้วก็ สามหมื่นสองพันห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นเนี่ยอาจจะ ขายทำกำไรถ้าเห็นเข้าใกล้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ แต่ลงทุนระยะยาวนะคะ อาจจะใช้กลยุทธ์ Let Profit Run ถือต่อไปก็ได้นะคะ มีโอกาสกลับไปที่ สองพัน ดอลลาร์ได้ในระยะถัดไปค่ะ เข้าสู่รอบใหม่นะคะ จะดูประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ จุดขายขาดขาดทุน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ มีใกล้ๆมาให้เห็นหลุด สามสิบสี่ บาทแล้วนะคะ เมื่อวานปิด สามสิบสี่ บาท แข็งค่าขึ้นถึง ห้าสิบ สตางค์นะคะ แล้วก็เป็นการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยนะคะ ช่วงกลางคืนเนี่ยก็มาแข็งค่าขึ้นอีกต่อเนื่อง เงินบาททิศทางน่าจะยังแข็งค่าขึ้นได้อย่างต่อเนื่องในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ นะคะ แล้วก็วันนี้คงติดตามเรื่อง การโหวตนายกรัฐมนตรีของไทยรอบที่สอง นะคะ ถามว่าอาจจะทำให้เงินบาทอ่อนค่าลงได้ไหม อย่างยังเชื่อว่า คงไม่ได้ทำให้อ่อนค่าลงนะคะ ในที่สุดก็คงอาจจะแข็งค่าขึ้น ถึงแม้ว่ารอบสองอาจจะไม่ผ่านก็ตาม แนวรับเงินบาทให้ไว้ สามสิบสามบาทแปดสิบสตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ